ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพ่อผมคนเดิมนะครับฟีฟ่าจากช่อง ซี เอช วาย FIFA ครับผมวันนี้ จะมาอ่าเรียกว่าทำการรีวิวทีมตัวเองนะครับเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นหลักในตอนนี้นะฮะก็ ไม่ได้เล่นมาสองสามวันละเนื่องจากติด อ่าภารกิจนี่นั่นนะครับผม นะครับก็จะมารีวิวให้ดูเนื่องจากไม่กี่วันก่อนไม่กี่อาทิตย์ก่อนอ่ะผมตีกูลิตบวกแปดติดนะครับเลยปล่อยขายไปแล้วเอาตังค์มาทำทีมใหม่นะครับผมนี่ลบสามหมื่นสามพันล้านเท่านั้นเห็นราคาสามหมื่นห้านะเพราะว่าผมซื้อบวกหนึ่งมาตีตีตีไงมาเลยขึ้นนะครับราคาประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านนะครับผมแต่ทั้งหมด ทุกตัวนี้รวมสำรองอีกประมาณสาม สอง สามตัวสามสี่ตัวจำไม่ได้ละแต่ผมเรามาดูกันในคลิปแล้วกันนะครับ จะเป็นการรีวิวนี่เริ่มจากตรงไหนดีเนาะ เป็นผู้รักษาประตูเลยนะครับ นะครับ เมนดี้ ครับผมตัวแรกนะ ผมไม่รู้เขาชื่ออะไรนะแต่อ่านว่าเมนดี้แล้วกันนะครับผม อ่า เอฟ พี เจ็ด นะครับน้ำหนักอ่าส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบหกกิโลกรัมนะครับพลังแฝงมี ออกมาสกัดบอลโยนนะครับ ค่าสเต็ปพุ่งรับก็ประมาณนี้นะของพนักงานของ จี เค ส่วนตัวผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เอ ไอ เหนียวตัวหนึ่งนะครับของเกมนี้มันด้วยส่วนสูงที่สูงพอๆกูตัวนะครับห่างกันประมาณสองเซนมั้งรู้สึกกูตัวจะร้อยเก้าสิบเก้าแต่ผมว่า เอ ไอ ตัวนี้ค่อนข้างดีกว่านะครับในการพุ่งตัวในการ อ่าเซนบอลเซนการรับอะไรผมว่าเมนดี้ค่อนข้างดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นแบ็คอ่า แบ็คซ้ายนะครับผมนูโน่ตาวาเรสบวกหกนะครับซื้อมาบวกหนึ่ง อ่ะขอโทษที่ผมลืมบอกราคาเมนดี้นะครับอ่าเมนดี้ผมซื้อมาตอนบวกหนึ่งราคาบวกหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านนะครับผมสำหรับเมนดี้ต่อมาครับนูโน่ตาวาเรสนะครับผมแบ็กซ้ายนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร น้ำหนักเจ็ดสิบหกกิโลกรัมนะครับผม เอ พี หกนะซึ่ง เอ พี น้อยนะครับแบ็กตัวนี้ สปีดต้นความเร็วเก้าสิบสามและความเร็วเก้าสิบห้านะครับผมพลังแฝงที่มี Early Cross นะแล้วก็มีเลี้ยงบอลได้รวดเร็วนะครับสามารถอ่าจุดเด่นของตัวนี้คือส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามสำหรับแบ็กนี่ถือว่าเยอะนะครับสกัดบอลจากเข้ามาสกัดบอลในกรอบเขตโทษเลยเวลาเขาเปิดเปิดบอลมาจากจากลูกเตะมุมอ่ะผมว่าเขาทำได้ดีนะตาวเรสและพลังแฝงไอ้สองอย่างเนี้ยอ่า Early Cross กับอ่า Speed Dribbler เนี่ยทำให้เขาสามารถเติมรุกได้มีประสิทธิภาพกว่าแบ็กตัวอื่นนะครับเพราะเขามีพลังแฝงที่เลี้ยงบอลเร็วกับอ่าเปิดบอลจากด้านข้างได้ดีนะครับเวลาเติมเกมรุกจะมีประสิทธิภาพมากกว่าแบ็กที่ไม่ มากกว่าแบ็กที่เติมและไม่มีพลังแฝงสองตัวนี้นะครับผมต่อมานะครับแบ็กขวาครับ เวนเซเบ้นะครับผม อ่า เอฟ พี เก้า นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ถือว่า เก่งมากนะครับผมสำหรับอุนเซเบ้ปี สิบเก้า เอส นะหาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผม ผมซื้อมาตอนผมซื้อมาน่าจะบวกหนึ่งนะครับตอนนั้นอ่าราคาสองร้อยยี่สิบห้าล้านแต่ตอนนั้นพันกว่านี้นะพันนั้นประมาณ ห้าร้อย เอ็ม เพราะว่าตอนนี้ราคามันรีแล้วบวกหนึ่งรีลงมาแล้ว พลังแฝงมีต้นบอลได้ไกลนะครับ ที่จุดเด่นของตัวนี้คือส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าที่แม่งเทพไปเท่ากองหลังนะเทพไปเท่ากลางรับดีๆตัวหนึ่งเลยนะ เหมือนกันครับที่ซื้อเพราะว่าส่วนสูงแล้วน้ำหนักในการชนในการเบียดนะแล้วก็เซฟลูกบอลโหม่งในในระยะที่กองหลังเซนเตอร์ของตัวเราหลุดหลุดลายได้นะครับผม ส่วนสปีดต้นความเร็วนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ สปีดต้นที่ของบวกห้านะครับ สปีดต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสองแล้วความเร็วหนึ่งร้อยสิบใช่นะไม่ธรรมดานะนี้บวกห้านะครับผม นะครับประมาณนี้ต่อมาเซนเตอร์สองตัวเวอร์จิลฟันไดนะพ่อทุกสถาบันนะครับเวอร์จิลฟันได ให้ต้องพูดของคนนี้ครับโหดสุดๆผมผมว่าน่าขั้นต่ำเป็น เอ็ม โอ จี นะสำหรับไทยยาวๆนะครับ เอฟ พี ยี่สิบสองส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักเก้าสิบสองกิโลกรัมถือว่ามาตรฐานนะครับแต่ก็ในตัวใหญ่แหละพลังแฝงมีบาดเจ็บยากนะครับผมล้มแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยลงไปนอนนานนะครับ ก็ลุกเลยส่งไกลแม่นยำนี่ถือว่าดีนะครับส่งไกลแม่นยำมีพลังแฝงนี้ในการสาดบอลไปข้างหน้าพลิกจากรับเป็นลุกนะครับผม อ่า power header มองมันได้ดีนะครับ ฟันแบบนี้จำเป็นสำหรับกองหลังมากครับ power header เนี่ยนะครับ เอามาดูที่จุดเด่นของฟันไดคือมีความสูงและความเร็วนะครับสปีดต้นหนึ่งร้อยเก้าความเร็วหนึ่งร้อยสิบสามแต่คนที่สูงสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนี่ไม่ไม่ถือถือว่าไม่ธรรมดานะครับ การเข้าปะทะการอะไรถือว่าฟันไดทำได้ดีอยู่แล้วนะการดักบอลการอะไรนะความที่ตัวใหญ่เก่งกลางนะครับ ดักบอลดี นะครับผม ราคาบวกห้าตอนนี้อยู่ที่อ่า สามพัน ล้านนะครับผมต่อมาอีกตัวหนึ่งราฟาเอลวาราน ปี อ่า บี โอ อี ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นะฮะ เอฟ พี ยี่สิบนะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับก็จะเหมือนก็จะเป็นฟันไดที่น้ำหนักลงมานะครับต่างกับฟันไดที่มีผอมกว่าการเข้าปะทะอาจจะไม่ได้ดีมากครับแต่ความความคล่องตัวและการอ่าการพลิกตัวครับ การพลิกตัวไล่บอลนะเป็นกองหลังสไตล์ไล่บอลนะครับฟันไดเหมือนเป็นบันไดดักบอลนะครับเข้าสกัดอันนี้เป็นแนวไล่บอลครับเลยเวลา นะครับผม พลังแฝงมีเข้าปะทะได้ดีครับส่งไกลแม่นยำเหมือนฟันไดเลยนะฮะ มงวันได้ดีนะครับผม อ่าต้องบอกกันว่าปีนี้อ่าในเรื่องของ อ่า ค่าพลังโดยรวมคือเก้าสิบเริ่มต้นที่เก้าสิบแปดนะครับบวกห้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ใช่ไหมฮะจะเท่ากับไอตัว บี โอ อี สีแดงธรรมดา บี โอ อี ธรรมดานะครับเท่ากันนะครับเรื่องค่าพลังโดยรวม ความเร็วสปีดต้นน่าจะพอๆกันหน้าต่างกันน่าจะนิดหน่อยแต่ที่เพิ่มขึ้นมาของปีนี้คือค่าค่าค่าพลังการกระโดดที่เยอะกว่าเป็นสิบเลยนะปี บี โอ อี ยี่สิบเอ็ดน่ะจะไม่มีค่าพลังการกระโดดเยอะขนาดหนึ่งร้อยสิบหกน่าจะประมาณร้อยต้นหรือเก้าสิบประมาณนั้นมั้งครับ แล้วก็ที่มีที่พลังที่ บี โอ อี ธรรมดาสีแดงสีแดงอ่ะไม่มีคือไอ้นี่นะครับพลังแฝงอ่า long passer ส่งไกลได้ดี รู้สึกว่าปีนั้นจะไม่มีนะครับผมตอนนี้ราคาอยู่บวกห้าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากนะ ต่อมาดูที่กลางรับสองตัวครับตัวแรกนะรุดกุลิตก็พ่อทุกสถาบันเหมือนฟันไดนะครับ เอฟ พี ยี่สิบสองนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนัก แปดสิบแปด กิโลกรัมหนานะครับชนดีและมีความเร็วความเร็วอ่า หนึ่งร้อยเก้า speed ต้นหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับแต่เล่นจริงเร็วเหี้ยๆนะครับเร็วโคตรโคตรไม่รู้จะเร็วยังไงแล้วเล่นจริงเร็วคล่องอ่าแข็งคมนะครับทุกอย่างแม่งเป็นทุกอย่างจริงเหลืออย่างเดียวคือถ้าเล่นโกได้ก็เล่นได้ก็เล่นแล้วอ่ะตัวเนี้ยนะครับ พลังแฝงมี flair นะเล่นเล่นทักษะเล่นทักษะดีครับ speed ไม่เลยเล่นมันเร็วนะครับมีทำให้เลี้ยงมันเร็วนะ playmaker สร้างโอกาสได้ดีจ่ายบอลจ่าย killer pass ดีนะครับ power header โหม่งบอลได้ดีเล่นกลางอากาศได้ดีนั่นเองนะครับ ครบเครื่องนะครบเครื่องยิงไกลได้ แต่รู้สึกว่าจะเบาหน่อยด้วย patch ด้วยอะไรมั้งส่งไกลดีส่ง killer pass แม่นยิงตำแหน่งดีครับเล่นกองหน้าก็ได้นะค่าพลังกองหน้ามันเยอะกองกลางเยอะพอกองกลางเลยดูดิทุกคนดูนะครับผม ต่อมาปัตติกวิเอรานะครับตัวนี้บวกหกนะอ่าผมลืมบอกราคากุลิต ราคากุลิตอยู่บวกห้าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครับตอนนี้นะครับผมต่อมาปัตติกวิเอรานะครับราคาบวกหกอ่าบวกหกนะฮะ จี พี ยี่สิบนะครับส่วนสูงแล้วก็สามเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับผมค่อนข้างผอมนะแต่เล่นจริงค่อนข้างชนดีเหมือนกันเบียดบอลดีครับ จุดเด่นของตัวนี้อยู่ที่ความความแข็งแกร่งและความอึดที่วิ่งได้ทั้งเกมนะทั้งรุกทั้งรับเล่นได้หมดนะครับเข้าเวลาที่แม่นยำนะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่งนั่นเองนะ speed ต้นความเร็วร้อย speed ต้นอ่าร้อยสี่ความเร็วร้อยเก้าไม่แย่สำหรับคนสูงร้อยเก้าสามทำไม่แย่เลยนะ นะครับผม มีพลังแฝงมีชอบเถียงกรรมการและ power header นะครับสังเกตไหมครับแนวรับผมอ่าสี่ตัวหนึ่งเซนตรงกลางนะจะมี power header หมดเลยนะครับไว้สกัดบอลจากลูกโหม่งนะครับซึ่งอันตราย ลูกโหม่งเป็นลูกผู้รักษาประตูเซฟยากนะครับผมต่อมา กองกลางตัวรุกนะฮะเควินเดอบรอยนะครับผม เอฟ พี ยี่สิบสี่นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ พลังแฝงค่อนข้างเยอะ มากๆครับปียี่สิบเอ็ด ที เอส เดอบรอยยี่สิบเอ็ด ที เอส นะครับผม เอาผมลืมบอกราคาเวร่าบวกหกนะ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ล้านครับผมชอบลืมบอกจังวะมาต่อมาเดอบรอยนะครับตัวนี้ พลังแฝงที่มีนะฮะ หมายเลยว่า เอฟ พี ยี่สิบสี่ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับมาตรฐานนะแต่ตัวเล่นจริงตัวค่อนข้างหนานะครับแต่ปีนี้รู้สึกมีความเร็วพอสมควรนะเลี้ยงได้นะครับนิสัยที่มี เยอะมากค่อนข้างเยอะนะครับ early cross นะจะมาจากด้านข้างได้ดี ปั่น finish shot ปั่นโค้งนะครับผม long passer ส่งไกลแม่นยำ long shot taker ยิงไกลได้ดีครับ playmaker สร้างโอกาสได้ดียิงไซด์ก้อยนะครับยิงแรงนั่นเองนะแล้วก็ อะไรวะ swerve อ่ะส่งบอลสามารถส่งบอลได้ดีนะครับผมประมาณนี้นะเป็นการเป็นตัวที่ส่งบอลแม่น killer pass ดีมาก killer pass ดีมากๆนะครับวางบอลดียิงไกลได้ดีครับยิงคมด้วยนะ โค้งชิบหายไปบวกนะครับ ราคาผมซื้อมาตอนบวกสองเลยแหละบวกหนึ่งตอนนั้นไม่มีขายนะครับ สี่พัน ล้านนะ แต่ตอนซื้อมา สามพัน นะครับผมตัวนี้ราคาขึ้นนะ จุดเด่นของมันอ่าคือสองเท้านะครับนั่นแหละ ลงล็อกไม่ต้องแต่งอะไรมากครับเข้ามาก็น่าจะยิงได้เลยนะต่อมาครับมาทางทางปีกอ่าปีกซ้ายนะครับราฮิมสเตอร์ลิง เอฟ พี ยี่สิบนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอ่ น้ำหนักหกสิบเก้ากิโลกรัมค่อนข้างผอมนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ผมว่าเป็นความคล่องตัวนะ ตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะซื้อเขาดีไหมสำหรับ Sterling ปี ที วาย นะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงกว่าปีอ่า บี โอ อี เยอะพอสมควรนะ นะครับผม จุดเด่นเขาคือ speed ต้นความเร็วนะครับ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆคือความคล่องตัวเว้ย มันคล่องตัวมันเลี้ยงบอลไปกับบอลดีมากไอ้สเตอร์ลิงเนี่ยไปบอลโคตรจะดีไม่รู้จะดียังไงแล้วอะสเตอร์ลิงอะนะครับ แต่มีข้อเสียคือจบสกอร์ผมว่าจบสกอร์จริงๆมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ นิสัยที่มีอยู่มีนี่ครับ ชอบเล่นอ่ามีชอบเป็นคนเดียวนะครับ finish shot แต่ยิงพอนี่ยิงโค้งดีพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นโค้งเบาๆนะ flair เรื่องทักษะ speed dribbler เลี้ยงบอลได้เร็วอันนี้เป็นข้อดีครับมันไปกับบอลเร็วมากนะแล้วก็ เลี้ยงบอลหนึ่งดีดีครับผม skill นี้ฮะ technical dribbler นะ ราคาบวกห้าตอนนี้อยู่ที่ สามพัน ล้านนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ต่อมาปีกขวา เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผม เอ พี ยี่สิบสองครับสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมนะครับผม จุดเด่นของเขาคือ สองเท้านั่นเองเนย์มาร์ปีนี้จุดเด่นคือ สองเท้านะครับผม พลังแฝงที่มีมีบาดเจ็บง่ายนะครับชอบเล่นคนเดียว เถียงกรรมการนะครับ finish shot เป็นโค้งที่ดี flair เล่นเรื่องทักษะนะครับผมชอบเล่นเรื่องทักษะ playmaker สร้างโอกาสได้ดีและ technical dribbler นะครับ ข้อดีของเนย์มาร์ปีนี้จริงๆ คือมันเล่นจริงมันดูตัวตัวสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความเร็ว speed ต้นที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนะคล่องตัวดีมากนะเปิดบอลใช้ได้นะครับผมจบสกอร์อ่าตัวนี้ผมถือว่าตัวเป็นตัวที่ยิงคมนะครับ เนย์มาร์แต่ข้อเสียคือไม่มี speed dribbler แหละปีนี้นะครับ ต่อมากองหน้าอ่ะขอเป็นตัวนี้แล้วกันจัดไม่ผิดนะครับถ้ามันหลังกันตัวนี้นะอันนี้ลองเล่นเฉยๆนะครับผม รุดฟานิสเตอรอยนะครับอาลืมบอกราคาเนย์มานะฮะบอกราคาของห้าตัวนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย ล้าน แต่พอผมซื้อมามันราคาประมาณแค่ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ราคาขึ้นนะ ต่อมานี่ครับรุดฟานิสเตอรอยนะ เอ พี ยี่สิบสองนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมมาตรฐานนะแต่ว่าค่อนข้างหนานะ เบียดพอได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฟานิสเตอรอยนิสัยที่มีมีแค่มีเฉเล่นคนเดียวนะครับ finish shot จริงปั่นโค้งดี แต่ก็เล่นจริงก็ไม่ได้ปั่นอะไรดีขนาดนั้นครับ speed dribbler ตัวนี้นะ peak ตรงเลี้ยงบอลเลี้ยงมันดีมากๆแม่งดีมากเว้ยเลยไม่ได้เลี้ยงบอลนะ เพราะเวเดอร์มงมันดีครับ แล้วก็มีบางบางอย่างลูกชิปนะครับรถมันเป็นตัวที่ยิงยิงค่อนข้างเทคนิคอะครับ ไม่ได้ยิงแรงไม่ได้ยิงอะไรครับยิงเทคนิค ใช้ความฉลาดในการยิงนะครับผม มีค่า speed ต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเยอะมากๆถ้าเทียบกับรถปีเก่าๆนะครับ ปีฮอตปีอะไรเงี้ยที่เป็นปีเก่าเนี่ยลองลงมา ปีนี้เจอค่อนข้างมีดีกว่านะครับด้วยการจบสกอร์ที่คมแบบ คมกริบนะเฉือนเลือดซิบๆเลยคมชิบหายนะครับ แต่การมงบอลผมว่าตัวนี้ทำไม่ทำได้ไม่ค่อยดี ข้อเสียตัวนี้คือเท้าเดียวนะครับ เท้าอ่าเป็นเท้าขวาเท้าเดียวเท้าซ้ายยิงเหี้ยมากครับรถฟนิสลอยนะ นะครับผมต่อมาสำรองอีกอ่านับเป็นสามตัวแล้วกันนะไอ้พวกนี้ไม่นับนะ เฮริเคนบวกเจ็ดนะครับผมอ่าผมลืมบอกราคาผู้ลืมบอกอีกแล้วราคา นะครับ นี่ฮะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกพัน ล้านนะครับผม หกพันหนึ่งร้อย ล้านนะสำหรับรุดฟริสลอยปี เอ็ม สี่ นะ ต่อมาเฮริเคนฮอตบวกเจ็ดนะครับผม อ่า เอ พี สิบเก้า นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักหกสิบอ่าแปดสิบหกกิโลกรัมถือว่าหนานะ ตัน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 เลยด้วยแหละนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยล้านนี้บอกเลยเผื่อลืมนะ พลังแฝงมียิงไกลดีครับมงบอลดีแล้วก็สายก้อยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างยิงแรงนะดีเคนแต่บอลมันจะไม่ค่อยพุ่งนะมันจะลอยๆแต่ยิงแรงนะมันเรียกว่าแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่า ยิงไกลค่อนข้างดีนะมงบอลดีเพราะมันกระโดดดีครับทีนี้แข็งแกร่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมทวีต้องความเร็วร้อยสามเท่ากันนะ ไอ้ไอ้ที่ความเร็วเนี่ยไม่ไม่ไม่ดูมันก็ไม่ได้ดูช้านะแต่เล่นจริงแม่งเหี้ยมากครับ วิ่งช้าโคตรๆนะมีดีอย่างเดียวคือแม่งยิงคมชิบหายแค่นั้นเองนะจบสกอร์กับพลังการยิงค่อนข้างดีมองมันดีครับที่สำคัญคือค่าพลังกระโดดมันเยอะป่ะปีนี้ใช่ไหม ปฏิกิริยาดีนะ นะครับนะดูกระโดดร้อยสองก็ไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับ <laughs> อะไรต่อมาก็นะครับพาวิเนตเวทนะครับผม ไปอีกจุดเด่นที่ไม่น่าเชื่อแม่งไม่น่าเชื่อเป็นพลังของคนราคา นะครับถนนราคาร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้ถูกมากและเก่งมากครับ เอ พี สิบเก้านะครับน้ำหนักร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรส่วนสูง ไอ้ทุย ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะครับมาตรฐานจุดเด่นคือสองเท้านะเปิดบอลได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับตัวนี้พลังแฝงที่มีคือ Early Cross นะยิงไกลดีครับ Speed Dribbler นี่ปีควรมีนะผมว่าแล้วก็ Playmaker นะครับผมเล่นได้ทั้งกลางรุกและปีกซ้ายขวานะครับ เวทความเร็วเล่นจริงค่อนข้างจี๊ดนะถึงความพลังความเร็วจะดูน้อยไปหน่อยแต่เล่นจริงค่อนข้างค่อนข้างเร็วมากยิงแรงครับยิงไกลดีแล้วก็เปิดบอลค่อนข้างตรงหัวลงหัวมากๆครับ ต่อมา ซี ดี เอ็ม เป็นสำรองหลังหรือสำรองอ่ากลางรับครับแฟงในกาดนะครับ เอ็ม พี สิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ มีดีตรงความอึดนะเติมเกมรุกได้เกมรับได้นะครับแล้วก็วิ่งกันทั้งเกมพลังแฝงมี power header นะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประมาณสิบห้าตัวนะครับรวมทั้งตัวจริงและสำรองนะ งบใช้ทั้งที่ประมาณสาม สามหมื่นสามพันล้านนะครับไม่เกินนี้นะประมาณนั้นตอนนี้นะครับก็เราลองเล่นให้ดูอ่าลืมลืม รีวิวแท็กติกทีมนะครับ ประมาณนี้ครับแท็กติกทีมสวนกลับพื้นฐานนะครับนี่ครับ ที่ผมใช้สลับกันในเกมก็จะมีแค่สี่อันนี้นะครับผมนะฮะ ต่อมาแท็กติกนักเตะนะครับผม ไหนวะ หน้าอันนี้ปะอ๋อนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ฮะเทคนิคนักเตะ เวราชาก้าฮะ มาร์คโอเวอร์มาพิยับพไลว่าวครับแต่ตอวเรสเบียดได้ไม่เป็นจุดโทษและเคลียร์ไปก่อนครับ ที่จังหวะนี้ จ่ายมาเดบรอยไม่ล้ำอ่ะให้เคนไป กุลิต ยัดมา เนย์มาร์ลูกนี้ยิงเต็มข้อไม่หายครับลูกนี้โอ้โห ไปครับเฮริเคน จ่ายมาเฮริเคนฮะ ติดความเร็วมาที่เมียน้อยนิดแล้วจ่ายมาเดบรอยหลุดมาลูกนี้ยังไงฮะ ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ฮะจังหวะนี้ คือเป็นเดบรอยและเฮริเคนฮะเกมสวนกลับนะครับผมชิ่งไปชิ่งมานะครับหนึ่งต่อศูนย์ กาโซล่ามาจังหวะของเกมรับบ้างฮะ กาโซล่าเลี้ยงเข้ามาเซเบ้เซเบ้ ฟันไนชนเรียบร้อยฮะหาดีจริงฮะ โอเคครับเซเบ้ดักได้อยู่ฮะ เดบรอยครับ ลุดฟาน กุลิต เดบรอย พลิกได้อยู่ครับเดบรอย กุลิต เซเบ้ กุลิต เดบรอย ลุดฟานหลุดมาลูกนี้ เดบรอยเรียบร้อยครับโอ้โหสองศูนย์โดยเควินเดบรอยฮะยิงเข้าไปแบบคมคมและรุนแรงคมกริบคมกริบเปรี้ยวเปรี้ยว เป็นฟรีคิกองรี เดบรอยฮะ ดูในส่วนของเกมรับกันบ้างฮะกุลิตบล็อกได้วารานแล้วฟานไดเตะออกไปฮะเคลียร์ เกมสวนกลับนิสลอยฮะเดบรอยเตอร์ลิง หนีวิอาร่าขึ้นมานี่ความเร็วฮะ ยกไม่ได้ฮะโดนชนล้มไปได้อยู่กุลิตนะฮะ จังหวะสวนกลับยังไม่ตายฮะบอลยังเล่นได้ต่อ เรียบร้อยมา นิสลอย ไม่ยอมจับและยิงเข้าไปครับโอ้โหสามต่อศูนย์ฮะลูกนี้คมๆผมบอกแล้วฮะเท้าขวาดีเท้าซ้ายเฮี้ยนะครับเฮี้ยมากนะครับเท้าซ้ายของนิสลอยนะครับผม เป็นการยิงเท้าขวาฮะจับมาของรุดฟานิสตูรอยนะครับ เกมนะครับผม นะครับสามต่อศูนย์ในเกมนี้นะฮะก็สำหรับนะครับผม อ่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอ่ะก็ขอจบคลิปเป็นก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปมากกว่านี้นะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงและความผิดพลาดของผมยังไงถ้าพูดไม่ชัดหรือมีคำหยาบคายพูดไม่ชัดหรืออะไร นะครับติชมในคอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ